อ่า
เฮ้ย สองคน
เออใช้เราใช้สูตรอะไรดี
ไม่มีปืน
มีมี เฮ้ย โอ้รถอีก
อุ้ยโดนยิง
สวย
วะ
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
ล้ม
เฮ้ยกูออก
ล้ม ล้ม
สวยสวย
ล้ม
เหี้ยไม่โดนวะ
กระสุนหมด
เออ
หมด
เออ เออ
กูจะหมดแล้ว
เรียบร้อย
โอ้พี่หมัดเลยเหรอ โอ้พี่อย่าลุมผมดิโอ้ผมว่ามีหัวใจนะเว้ย
ตัวมันวาร์ปจังไว้เนี่ย
บูทไงพี่
ตัววาร์ปจังวะฮะตัววาร์ปจังวะ
ที่ผมโดนสอง
พี่มาไม่ช่วย
เฮ้ย เอาตีกัน แดงสู้แดงสู้
มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้โหน้องโอ้ยเหี้ย
โอ้ก่อนโอ้ก่อนโอ้ก่อนขอชุบก่อนขอชุบก่อน
ตัดได้ไหม สวยอัด
ใครวะมา
ไม่ชุบนะไม่เล่นไม่เล่นดูดูดู
สีแดงเขาชุบ
ไม่ได้ผมชุบไม่ได้
เยี่ยม โย
แดงเขาชุบอ่ะแดงเขาชุบอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ฝั่งนี้ครับ
กูแห่นาคแห่นาคแห่นาค
ตู้เพจไม่ได้
เหี้ย
เฮ้ยกูแห่โอ้ย
โทษครับ
เหี้ยตัดใจดัด
เลย
เรียบร้อย
ยา